ไม่เลี้ยว
你好
Crazy. สวัสดีค่ะ
นี่เอาเราซื้อ
你好老师
วันนี้ today สวยจังเลย
ขอบคุณค่ะยูโร and sister สวย
today สวยจังเลย
ขอบคุณค่ะ
สอบวิชาแบตเท่าไหร่ดีสอบวิชาแบตเท่าไหร่ดีคุยอัน you listen me
Okay, I listen you.
你好
โอเคนะ
อืม
today พี่เบิ้ลขายของอยู่ you โกยคนมาหนึ่งหมื่นคน <laughs> มาซื้อของพี่
พี่ best อืม
ช่วยหลอกคนในฝั่งนั้นมาซื้อของพี่หน่อย
เราไปดูฝั่งนั้นยังไงอะอ๋อมีแต่
นี่ไงมีแต่มีแต่ทานตะวัน
มีแต่ ทันตะวันคืออะไร
คือทานตะวันเป็นสัญลักษณ์ของด้อมเขาที่แบบว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วที่แบบแห้งแล้งแล้วก็ <laughs> ชีวิตไม่มีอะไรจะไปต่อ
ใช่ปะเนี่ยแล้วก็มาหลอกหนูซึ่งหนูไม่รู้ด้วยนะทำไมเขาไม่พูดเลยอ่ะฮัลโหล
คุยอัน
อ๋อ I'm listen.
Hi ได้ยินไหม
อืม ได้ยินได้ยิน
อ่า listen
เขาฟังเขาฟัง
today so beautiful
ขอบคุณค่ะพี่ best สวยมาก ค่ะ
I handsome
อืมพี่เป็นเหรอ
ฮะ
พี่เบส อ๋อรู้จักพี่เบสด้วยเหรอพี่เบส
ใช่ค่ะ
Hi you know me
ใช่อยู่สวยจังเลย
ทำไม
you know me
อ่าไม่รู้
you know me you know me
Thank you เสียเสีย
ใครไม่เข้าใจ
อ้าวไม่รู้
ไม่รู้
you know me you you know
อ่าไม่รู้
name
ไม่เข้าใจ
เขาแกล้งเขาแกล้ง
ใครอ่ะอ๋อไม่เข้าใจ
โทรศัพท์หนู
ขอโทษ
เข้าใจพี่ best อืม
แล้วก็ปลา
ใคร
พี่เบสสวยพี่เบิ้ล
พี่เบ ทำไมเป็นพี่อ่ะ
พี่เบิ้ล handsome
How old are you
twenty five
ยี่หก
ยี่สิบห้า
เขาเป็นเพื่อนเพื่อนกัน
อะไรนะยี่สี่ห้า
ยี่สิบห้า
ขอโทษขอโทษ
เพื่อนกัน
sorry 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 sorry
Me too me too
เหมือนกันโอ้ good
ใช่เหมือนกันอ้าวแล้วเราพูดอังกฤษเขาตอบไทยเฉยเหมือนกันโอเคเลยอ๋อโอ
อืม
อุ้ยขุยอันโกยคนหลอกคนมาซื้อได้เยอะเลยอ่ะ
เค โอเคเลยเพื่อนกัน
ใช่คงไทยแล้วตอนนี้
ด้อมทานตะวัน
อะไรนะเขาพูดว่าอะไรนะ
ทุกคนด้อยทาน ให้คุยคุยอันรีวิวรีวิว you รีวิวครีมพี่เบิ้ลหน่อยรีวิวบีไว้
I have
เอาให้ไปแล้ว
อืมให้ฉันแล้วมี
ให้ฉันเหลียว
แล้วบูลลี่อ่ะพี่เบิ้ลเขาจะน่ารัก ไม่ได้ อ๋อ อันนี้คือของเรา
รีวิวรีวิวรีวิวเร็วรีวิวรีวิวรีวิวพยานพยานท้ายหน่อยรีวิว
ไม่ได้
ด้อมทานตะวันอนุภาพสูง
I have
หยิบมาน่ะ
ไม่ได้เข้าใจ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
อืมอืมอืม
ทำไมไม่ได้
เออไม่ได้เขาไม่มี work permit โอเคโอเคไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
no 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 ไม่ได้ไม่ได้
อืมอืมอืม
คืออะไร
แต่ซออานี่ฉ่ำเลยนะเมื่อกี้กูลืมกูก็ลืมเตือน
อ๋อ ต้นสังกัดเหรอ
เออมันยังไม่มี work permit เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบเออขอบคุณด้อมทานตะวันด้วยนะครับ
อ๋อเหรอ
อืม
เพิ่งรู้
น่าจะไม่ได้น่าจะไม่ได้
อ้าว แล้วเมื่อกี้พี่โซอาจจะไม่โดนเหรอ
อืม
อ้าวเหรอมีแบบนี้ด้วยเหรอ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจน้องกลัวดราม่าดราม่าเพราะว่าส่วนใหญ่ Police Thailand in the เอฟ ซี กลัวจะดราม่าแบบว่าคุยอัน
พูดไทยพูดไทยเถอะ พูดไทยพูดไทย
คุยอัน
พูดไทย
คุยอันชาลีอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงคุยอัน
อะไร
พี่เบิ้ล support to me you you speak ตามสบายใครแกล้ง you Thailand I support you the world no Thailand I no serious drama drama คุยอะไรล่ะ
โอเคโอเค <laughs> ใจเย็น
Big Brother support you everything
ๆค่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการพี่ เขามีพี่แน็กชาลีแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
มันก็ต้องการสักนิดหน่อยต้องการคนแบบพี่บ้างแน็กชาลีมันหน่อมแนม ไป
Do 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 you have แน็กชาลี or พี่เบิ้ลปทุมราช
มึงถามเหมือนให้กูโดนด่า
พี่เบสต์อืม
อุ้ยเลือกพี่เบส Oh my god thank you เขาเลือกหนู
เหรอ
แต่หนูไม่เคยเจอเขาเลยนะ
มาจากคุยอันนี้มาขอบคุณนะครับด้อมทานตะวันน่ารักมากน่ารักมาก
โอเค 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 เดี๋ยวเราต้องเจอกัน
จริงๆอยากอยากให้ทุกคนเขาได้มี work permit เนาะพวกนี้คือถ้าทำงานหรือว่าแบบเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเล่นซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันน่าจะเป็นแบบคือช่วงที่โกย
หมายถึงว่าให้ต่างชาติเล่นเหรอ
อืมคือช่วงที่มันโกยได้แล้วแบบเป็นด้อมอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็ทำสิเป็นผู้จัดนี่นี่
ทำได้อยู่แล้วแต่มันไม่แบบมันไม่สามารถอะไรได้ไง
ตอนนี้เขาฟังเราคุยกันฝ่ายเดียวเลยอะเอ่อ can you say something ค่ะ พี่ พี่วะพี่วะเอ่อ can you say something ค่ะ
เสียอะไร
ต้องเรียกว่าอะไร ขุน ขุยอัน
คะ
ขุย ขุยเหรอ
葵安
ขุย
ขุยอัน
ขุยอัน
ไลฟ์ขุยอัน
อืม น่ารักเนาะ ดูเป็นจีนแบบจีนสะอาด
น่ารัก
จีนใส
So cute.
So cute. โอเคขุยอัน Thank you today.
อืม
Meet you. See you soon. I support dinner.
ค่ะขอบคุณค่ะ
Eat um eat more.
พูดไทยเถอะ
Eat more.
ยิน พูดไทยเถอะ
อ๋อขุยอันแปลว่าดอกทานตะวัน เพราะฉะนั้น
อ๋อเหรอ
อ๋อก็เลยเป็นด้อมทานตะวัน
อ๋อหมายถึงว่าภาษาภาษาจีนขุยอันแปลว่าทานตะวันเหรอ
ใช่ค่ะทันทวัน
ผมชื่ออาทิตย์นะ
อ๋อแปลว่าอะไร
ซึ่งแปลว่าอีเกิ้ง เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของผมคือดวงอีเกิ้ง ทุกคนคอมเมนต์ดวงอีเกิ้งหน่อยแล้ว
ไม่รู้
ทุกคนเอาด้อมดวงอีเกิ้งเราอยู่ไหนด้อม ขุยอันบ๊ายบาย
这个
Bye bye, see you later.
See you people
See you, thank you
Nice to meet you
best
today
today.
ขอบคุณค่
sister.
Thank you.
ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Very funny. ไม่เข้าใจ พี เค me just P K ค่ะไม่เข้าใจฉันไม่รู้จ้า I just come on life people just come on P K me ค่ะไม่เข้าใจ Talk talk น่าน่ารัก还好今天今天收拾了一下衣服完你奎安ไม่มี make up ไม่มี make up ไม่มี good I'm ไม่สวย just pick me อันนี้อะไรอ่ะ